พ่อบุญนำด้วยนะ
เนี่ยลอตเตอรี่
เดี๋ยวเด้อจ้ะแป๊บนึง
พ่อบุญนำงวดที่16สิงหาเพิ่นว่างวดนี้แก้มือใหม่ ซื้อสลากกินแบ่งไว้ซ้ำนี่ใกล้ๆโค้งสุดท้ายก็จังไปตามนะคะ
ยังก็593970จ้ะ
หนูซูมก่อนพ่อเรานั่งอยู่ไกลเราย่านโควิดเพราะว่านนทิยาเป็นหวัด
โควิดบ่
จะเขียนให้5
มึง324ให้ดู
5 9 3
มีหนึ่ง
นี่หนึ่ง
9 7 0นะให้แก้มือใหม่ให้ 3ตัว
มี 124 เป็นหนึ่ง
ใน
เลย
ใจอยากได้สอง
เลย อยากได้สอง
<laughs> เห็นว่าอันนี้ดอกรักมันยังวายเด้ในใจอยากได้สองมันยังวายเนาะ
ว่าหันนั่น เป็นหนึ่งนะ ถ้าเอาแล้วหนึ่งไม่ได้ยัง
324
ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่ได้ย่างแต่124
โอ้เจ้าหาเบิ่งอีกตาบ่ดีแล้วไหมคะ
เอาแล้ว124อันนี้ก็ได้เหลืออันเดียว
สามกับบ่มี
แม่นจ้ะ
คืนนี่ก็แต่งขันหาวันพระดับเนาะ
ว่าอีกร้อยหนึ่ง
อ๋อวันพระที่ผ่านมาบ่จ้ะ
เออ
โอ้เฮาสิคืนให้นับไว้เลยนับไว้
คืนนี่แล้ว
จ้าจ้า
ฝันแล้วมันจื้อบ่ได้
จ้า
เอาเราไอ้เลข970นี่พ่อเอามาจากไหนค่ะให้ FC แก้มือนี่ เป็นเลขสูตรหรือเลขฝันค่ะ
เป็นเลขฝันแต่ว่าบ่ทันได้คักใจ
อ๋อฟัน
ของบ้านได้ค่ะก็เลยมาซื้อสลากไว้ก่อน
จ้ะ
เออ
ใกล้ๆมือจัง ตามไม้แม่นบ่ค่ะพ่อ
เออ
อันนี้ต้องงวดบ่ทันได้คักบ่ทันได้มันยังซื้อก็ซื้อไว้ ใบเดียวบ่พ่อว่าหันหรือสองใบ
คิดว่า นั่นเด็ด
ซื้อใบเดียวเสียวครูบ่มีเงินทอนก็เลยเอา
คิดว่ามันเพิ่นสิบอกอยู่เด้บ่ได้
บัดนี้มีทอนเหรอเด้ค่ะ
มีทอดในเรียกว่านี่จ้ะ
มันยังขัดเสียวอยู่มันจะได้เปลี่ยนแล้ว
ก็ได้ค่ะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่ามีอยู่เพราะว่าเราจับอันนี้แต่แรกแล้ว จับเลขตัวนี้แต่
อืม
นะมันสิมีโชค12
แรก
ล้านมีดีเลย
นะ
เอามาให้ FC เบิ่งนำแน่
นี่อันนี้
นะคะ
มันหันว่ามีท่อนเล่าแล้วเอา
ฮู้จักแล้วว่านี่เลขผู้ใดมีอันใดออกมาอีหลีสิไปหาร้อยออกมาแล้วซุมื้อนี้
อ๋อเอาไปอีก 100นึงมาก้อนเก่า
นะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
หายไปแล้วร้อยนึงแต่ว่าเอาใบขึ้นเสียวใบขึ้น
นะคะเพิ่นเอาอีกชุดหนึ่งนะคะเป็น 536970นะคะ
จ้าเอาใบขึ้น แล้วก็ท่อนเก่าก่อน
พอแล้วว่าไปแก้มือนะคะ ได้สิเขียนใส่กระดาษให้นะคะ นะคะ
ตัวเดียวกันบ่จ้ะ
ข้างหน้าบ่คือกัน
อืม
536970
จ้ะ
สะออกใบดิ
แต่ว่าอัน
ขนออกมา
แต่ว่าอันนี้ก็จะสลากกินแบ่งจ้ะ
เอาเงินมาให้ผมห้วย
สลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวมา บางไว้ก่อน593970เพราะว่าท้ายไปแล้วที่รอบแรกกันออกไปนี่สิบ่ได้ห่วงนะ
53690ดูเด้อจ้ะเพราะว่าเผื่อมันเป็นนั่น เลข
เอามา
รางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นข้างเคียงอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สามที่สี่ที่
มันลงท้ายคือกันอยู่ดอก
น้ำใจคือกันตัวนาบ่คือกันเนาะ
ห้านี่จ้ะ เลขก็สวยอยู่นะคะ970
บางหนึ่งเลข
เด้อจ้ะเลขจ้ะ
มันออกอะไร
เลขงวดนี้สิมีเก้า
จ้า
14
โอ้ยเพิ่นก็ว่ามีเก่า
64
จ้ะเลขจ้ะ
สู่รอบเอง
พ่อบุญนำ
บุญหนุนนำก็ว่าเนี่ย
พ่อบุญหนุนนำ จ้ะ
ว่าสิว่ามีเก่าฟันเห็นเด็กผู้เฒ่าดึงเด็กน้อยขึ้นจากลำจาง
เอานี่เพิ่นของเพิ่น
จ้ะ
พวกหนูเขียนแบบราบรวด
593 970
รวบรัดตัดตอนย่านพ่อกลับก้อนก็ได้เขียนพ่อบุญนำเลย
536 970 นะคะ
เออ
เอาเขียนให้เพิ่นอีกพ่อบุญหนุนนำ
พ่อบุญหนุนนำ16 สิงหาคม
มักเลขซ้ำเลขเบิ้ลอันนี้คือบ่เบิ้ลเนาะ
บ่ค่ะ นะคะ
ค่ะลองๆมึงเนาะจ้ะเพราะว่าเอาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด
พ่อ
เดี๋ยวพ่ออาจจะมาให้โชค
คุณ พ่อบุญหนุนนำ
ไปมักตัวใดก็เลือกเอาแล้วเนาะ
จ้ะผู้ใดมาผู้ใดเรื่องเอามันตรงกับเลขเข้ามาเข้ามาจัด
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นว่าฮ้อนเพิ่นเลยอยากออกมาพอออกมามาเจอคนขายพอดีพี่น้องเอ้ย
มาเจอกันแบบบรินัดไม้ด้วยพี่น้อง
เราก็มาเจอแอดมินพอดี ไม่มีการบังเอิญนะคะ
ลอตเตอรี่ แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มานั่งขายอยู่นะพี่น้องนี่เลยนี่
จะขายหนามาได้หลายคน
นะคะเพิ่นมาเจอคนขายพอดีแล้วก็มาเจอแอดมินพอดีนะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้ต่องวดยังบ่ทันมั่นใจแต่ว่าให้เอาไปซื้อสลากกินแบ่งก่อนให้แก้มือใหม่นะคะ
ลอตเตอรี่ก็ได้อีกนะ
เป็น ที่แรกเพิ่นก็ซื้อ593 970นะคะแล้วก็มาซื้ออีกเป็น536 970นะคะของพ่อบุญหนุนนำนะคะงวดวันที่16สิงหาคม2567ให้แก้มือใหม่นะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าออกในนี้พอแล้วได้รางวัลที่หนึ่งเขาก็มาถ่ายคลิปน้ำกัน กับแม่น้องระดาจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อเพิ่นจ้างหมอลำมาให้เบิ่งเนาะพอลี่ พอลี่ก็พอ
เพิ่นสิได้จ้างมาบุแลสิหลายบันสิบ่ชอกตายก่อนติ
ว้าวกลัวซะนะ12 ล้านช็อปก่อนไม่ได้ใช้ตังค์เด้อ
โอ้สมมุติ
เพิ่นว่าหยอกกันเด้อพี่น้องลึ
สมมุติ
เว้า
งกัน
นั้นบ่หลายเด้
ม่วนซื่อๆ
แม่น
เห็นเพิ่นจอยเลย
ฮะ
สมมุตินี้ยังบ่หลาย
เว้าม่วนซื่อๆนะ
จ้ะ
เด้ซ้ำ
12 ล้านบ่หลายมันพอ
เออแต่ว่าก็พ่อตั้งหลักได้
อืม
แต่ถ้าเป็นแม่แม่น้องก็ได้อาจจะช็อก
อืม
ขนาดถึง10 บาทก็กระสันเด็ดเด็ดแล้ว
บ่แม่นจังตัวนี่คันถูกนี่ตัวเซาเจ็บขาเลย
แม่น
แล่นแล่นไปบอกเพื่อนหลอกผู้นี้เซาเลย
ก็ยังกว่าช็อกตายแล้ว บ่ได้ใส่เงิน12 ล้านหรอกตายก่อนจ้ะ
เอาแข็งใส่ เอาที่ออกแน่น ออกไม่ให้มันจืดจางเลย พูดหน้าบ้าน
พ่อนอนอยู่หน้านี่เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกค่ะ970นี่
เอาคือแบบน้ำแข็งมาดู
ฝัน
ฝันว่าจังไดค่ะ
บ่เบิดแล้ว
เพิ่นบอกเป็นโตหรือว่าจังได
มันเลยบอกเป็นตัวดอกฝัน
ค่ะ ถูกพ่อถูก10กว่างวดนี่ส่วนมากต้องมาตีเองมันบ่ค่ะ
ฝันก็ตีเอา
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่รุดเนาะค่ะ
อัน ความฝันเฮาอันไหนมันสิเป็นนิมิตเฮาก็ฮู้นะ
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ตี
เอาสิ
ตีได้แค่3ตัวหางเดียวมันบ่ค่ะ 970
เอาเลยท่าน
970
นี่ของข่อยของนนทิยาเนาะ
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่บ่เกี่ยวมันบ่ค่ะ
บ่ได้แล้วบัด
กันเกี่ยวกับว่านี่ของนนทิยาจำไว้ครับ
ข้างหน้าบ่เกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นเอาแค่970เด้อเพราะว่าเพิ่น
แต่ถ้าเล่นใต้ดินก็970นั่นล่ะ ก็ใต้ดินก็ซื้อล่างบนเอา
อ๋อ
ตามที่เล่นมาได้เลย
คันตัดนี่คือสิ97
จ้า
90 70มันบ่ค่ะพ่อ
เท่านั้น
อ้าวตัดให้แล้ว97 90แล้วก็70
กินทั้งเป๊ปซี่กินทั้งนมเอ้า
ค่ะเน้นนี่เน้นตัวใดค่ะพ่อเน้น
70
70
ห้ามดูเด็ก70
เน้น70เอามาแก้มือใหม่อ้าวพี่น้อง FC วงให้แล้ว มันบอกว่าผู้ใดอยาก
ก็ต้องลิ้นมาพี่อีกเด้อบัดนี้ แน่นแล้วท้อง
พ่อบุญหนุนนำบอกว่าผู้ใดอยากแก้มือใหม่เอาซื้อเอกชนคือ970นะคะตัดให้97
พอแล้ว
90 70ตัวเน้นคือ70นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
หน้าจอไว้เด้อจ้า FC
เพิ่นบ่เน้น6ตัวเพิ่นเน้นแค่3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ เอาไปแก้มือใหม่เดี๋ยวใกล้ๆมือจังมาตามเพิ่นอีกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่าได้ทองบ่นะคะฝันดีบ่นะคะ
นี่พี่น้องที่พอดีเพิ่นก็บริการอย่างดีพี่น้อง
มานี่ยานแจ้นเพิ่น พูดรถมาหาเพิ่นหิวน้ำหิวใน
ไปเรื่อยๆบ่ค่ะคือ
อากาศก็ร้อน
ผู้ใดเคยมาเคยเก็บปลาที่ก็มาประจำสิบ่หรือว่าไป
อากาศก็ร้อนยานแต่เพิ่นหิวน้ำ
พอแล้วตั้ง
เรื่อย
อ๋อ
ไว้ก่อนเงินท้อง
อ๋อจักหน่อยจักหน่อย
นะคะ เพิ่นว่าผู้ใดอยากซื้อ
ยก
เอกชนก็คือตัด3ตัวท้ายรางวัลที่1คือ970 97 90 70เพิ่นเน้น70นะคะพ่อบุญหนุนนำแบ่งปันแล้วใกล้ๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อแล้วฝันอีกเขาจะมาตามให้นะคะ
เด้อ12 ล้านเจ้าคนรักเอาเด้อ
ๆไปเรื่อยๆบ่คือเคยมาผู้ใดแล้วก็มาแต่ผู้นั้นจังซี้
จะมา
มาแบบมาค้าประจำเลยจ้ะ
หรือไปหาข้าวเที่ยงมาช่วย
แล้วพอกันอยู่บริหนักหลายกันเนี่ย
พวก
ทั้งคนก็จะมาตัดผมก็เจ้าก็ว่าให้ฟังอยู่ในมือนะ ว่าอย่างยังก่อน
บ่ได้หาผู้ใหม่ไปเรื่อยๆบ่
แม่นจ้ะ
โอ้บ่ผู้ใดฝันแม่นเพิ่นยังก็ไปจังซี้แม่นบ่
แม่น จ้ะ บ่าวว่ามีคนฟันแม่นบ่บุ
ยอด หน่อไม้แม่ทินสองสถาบันทั้งหน่อไม้ยกทั้งหน่อไม้เลี้ยง
ผลิตน้ำใหม่ ผลิตน้ำใหม่ส่ง
เผาเฮ็ดหยังแม่เผาซุปขายบ่
เขาแบบนั้นเฮ็ดเป็นถุง
อ๋อเผาแล้วเฮ็ดเป็นถุงไว้เอ้า หนูเข้าใจว่าซุ่มเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเพิ่นปอกปอกแล้วเอาใส่ถุงแล้วไปนึ่ง
เขาเฮ็ดแบบนี้ละเผาแล้วก็ไปกรอบแล้วก็ไปนึ่งอีกรอบนึง
อ๋อ อู้
กรอบอีกรอบนึง
สุดยอด จักกอนี่คือได้หลายแท้แม่
เกือบก็สิบ่เกือบร้อยอยู่ติ เกือบ
ปลูกหลายปานนั้นติเกือบ100กอ
แม่นหลาย หลายกว่ามันก็เลยได้หลาย
งามคัก หน่อไม้แม่งามงามอันนี้หน่อไม้หยก นี่หน่อไม้หยกหน่อใหญ่ๆอ้วนๆนี่หวานอยู่หน้านนทิยาจะมีแต่หน่อไม้หยก หน่อไม้เลี้ยงก็มีแต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นว่ามันบ่ทันก่อใหญ่บ่ให้ตัด ว่าแม่ทินเพิ่นเป็นร้านค้าเพิ่นตัดเรียบเลย ก่อน้อยบ่ก่อใหญ่ตัดเหมือนคือยาวก็มีเนาะ อู้แม่มันเป็นงานที่ฮ้อนเด้นี่แม่เผา
ฮ้อนแล้วให้มันเป็นคุ้มนาอยู่ ฮ้อนคุ้มนา